สวัสดีค่ะ พบกับเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการปรุงดินหรือว่าการผสมดินสำหรับปลูกพืชผักที่ว่ามันกินผลนะคะ อย่างแรกเลยที่จะใช้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ ต้องใช้เลยก็คือเป็นแกลบนะคะ แกลบนี่หนึ่งส่วนนะคะ เราใส่แกลบเพื่อให้ดินมันมีอากาศแทรกเข้าไป แล้วก็ จากที่สังเกตดูนะคะ แกลบเนี่ยเวลาเราใส่ใน ในในดินที่เราผสมเนี่ย ถ้าเราเอาไปใส่ในกระถาง หรือใส่ในถุงปลูกเนี่ยนะคะ จะไม่ต้องพรวนดินเลยนะคะ ดินจะร่วนอยู่แบบนี้ตลอดนะคะ อย่างแรกคือแกลบนะคะ อันต่อมาก็คือ พืชกินผลเนี่ยจะชอบขี้ไก่ อันนี้เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ มันผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ขี้ไก่อัดเม็ดนะ ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว ต่อไปก็เป็นดินร่วนธรรมดานะคะ นะคะ ถัดไปก็เป็นดินสำเร็จที่เขามีขายทั่วๆไปนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเปลือกไข่ที่ขยำนะคะ ทุกอย่างใช้ในสัดส่วนที่ เท่ากันยกเว้นเปลือกไข่มีเล็กน้อยก็ใส่เล็กน้อย ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการคลุกเคล้ากันนะคะ ค่อยๆคนไปนะคะ ต้องให้เข้ากันหมดทุกอย่างนะคะ ขี้ไก่เนี่ย พืชกินผลเนี่ยจะชอบมากนะคะ ถ้าเราใช้ขี้วัวนะคะ ขี้วัวสังเกตว่ามูลวัวเนี่ย หรือวัวเนี่ยมันมันจะเป็นสัตว์ที่กิน เขาเรียกกินหญ้าถูกไหมคะ เป็นใบสีเขียว เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา มูลวัวมาใส่เนี่ยเออมันจะพืชที่เราปลูกเคยทดลองแล้ว มันก็ออกนะผลแต่ช้าหน่อย มันจะหนักไปทางใบใบจะใหญ่มากกว่าจะออกผลนานนะคะ ทีนี้ อ่าลองทำเอา มูลไก่มาใส่นะคะ ไก่เนี่ยมันจะกินอาหารประเภทโปรตีน มากกว่ามากกว่าวัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ขี้ไก่นะพืชกินผลจะโอเคกว่านะคะ เวลาเราคลุกเคล้านะคะ เราก็ พาดินมาทางนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จั่วกลับมาทางนี้อีกนะคะ ให้มันเข้ากันไปหมด เริ่มจะเข้ากันดีแล้ว ระหว่างที่เราผสมดินเนี่ยนะคะ ผสมดินตั้งเอาไว้แล้วก็เมล็ด ที่เราจะปลูกเนี่ยเราก็เพาะตั้งไว้พลางนะคะ ทีนี้เราก็เอาใส่ถุงหรือใส่ในกระถางหรือเอาไปผสมในหลุมนะคะ ก็ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ วิธีนี้ไม่ยากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ